หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำไฟล์ test ของกล้อง Sony A เซเว่น เอส Mark สาม นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ MacBook Pro ปี สองพันสิบหก ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ที่เป็นตัว top spec เนี่ย แบบที่ไม่ได้ ซี ที โอ นะครับ ไม่สามารถทำงานไหว ไม่สามารถทำงานไหว แต่คราวนี้คราวนี้ผมก็เลยมาลองนึกดูว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ที่กำลังมองกล้องใหม่ตัวนี้อยู่ แล้วก็น่าจะมีปัญหาแล้วก็ชะตากรรมใกล้เคียงกันนั่นก็คือ เราอาจที่จะอยากที่จะซื้อกล้องใหม่มาใช้งานก็จริง แต่ว่า เราอาจที่จะจะอาจจะไม่ไหวหรืออาจที่จะไม่ได้มีความต้องการอยากที่จะอัปเกรดคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ต้องเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ครับว่าจริงๆมันมีวิธีการที่จะทำให้ไฟล์ของกล้องจาก A เซเว่น เอส Mark ทรี เนี่ยที่มันมีความโหดมากๆนะครับ สามารถถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per second แบบ สี่สองสอง สิบ บิต ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ดิบๆนะครับที่เอาถอดออกมาจากกล้องเนี่ยแล้วก็นำไป play บนตัวโปรเจกต์เลยเนี่ยอย่างที่เมื่อวานนี้ผมได้ทำการทดสอบไปดูแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานได้เนี่ยวิธีแก้ไขนะครับมันก็มีคือเราก็จำเป็นที่จะต้องแปลงไฟล์ที่เราได้มานะครับที่มันเป็น codec แบบ เอช สองหกสี่ เนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็น เอช สองหกห้า อะไรก็แล้วแต่นะครับไปเป็นไฟล์แบบ ProRes RAW ซะก่อน ซึ่งก็จะมีขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารมากขึ้นนะครับ น้อยๆก็น่าจะแบบประมาณเกือบๆสิบเท่าอะไรอย่างเงี้ยก็โดยประมาณนะครับโดยประมาณแต่ว่าสิ่งที่แลกกันสิ่งที่ได้กลับคืนมา benefit ที่ได้กลับคืนมาเนี่ยมันคือเรื่องของการที่เราจะสามารถตัดต่อไฟล์ แล้วก็สามารถที่จะทำงานกับไฟล์แบบเอ่อ สี่สองสอง สิบ บิตของกล้อง Sony A เจ็ด เอส สาม เนี่ยได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น วิธีการจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้เป็นหน้าต่างที่ผมทำการทดสอบนะครับ ได้ลองแปลงไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง play ไฟล์ให้กับเพื่อนๆ ได้ดูกันก่อนนะครับว่าไฟล์ที่ผมนำมาใช้นะอย่างเช่นอันนี้เป็นไฟล์ดิบๆเลยนะครับ ที่เป็นไฟล์แบบเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ที่ codec แบบ เอช สองหกห้า นะครับนี่เราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดึงมาให้ชัดๆให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ เป็น codec แบบ เอช สองหกห้า นะครับ แล้วก็ถ่ายแบบ S S Log สาม มานะครับ ถ่ายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีที่ความละเอียด โฟร์ เค นะครับอ่ะใส่ลงไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน อ่ะ ลงมานะครับ ถ้าเกิดว่านี่ผมลองกด play นะครับ จะเห็นเลยนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะ play ได้อย่าง smooth play ได้อย่างลื่นไหลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูที่ Inspector นะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ มีแต่ตรงจำนวน frame rate ตรงนี้ที่มันขึ้นเพียงแค่ หกสิบ เฟรมนะครับ แต่ว่าตัวไฟล์จริงๆของมันเนี่ยมันมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ อันนี้เราก็เห็นกันไปแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะทำงานได้ ไม่สามารถที่จะ play ได้ คราวนี้ผมลองแปลงไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองแปลงไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นไฟล์แบบเดียวกันนะครับ เป็นไฟล์เดียวกันเลยนั่นเองครับที่ผมแปลงไฟล์มาเป็นไฟล์แบบ ProRes RAW สี่สองสอง นะครับ เดี๋ยวผมลองมาใส่ในไทม์ไลน์ดู อ่ะลองมาใส่ในไทม์ไลน์ดู อันนี้ใส่ color LUT ลงไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับใส่ color LUT ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย ลอง play ดู เห็นแตกต่างเลยนะครับว่ามันสามารถที่จะ play ได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ smooth เลยนะครับ play ได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ smooth เลยทีเดียว เทียบกันกับไฟล์แรกครับ play กด play ไปแล้วนะครับ มันไม่ มันไม่ play นี่ขนาดว่ายังไม่ได้ใส่ LUT ยังไม่ได้ convert LUT อะไรลงไปเลยนะครับ มันยังไม่สามารถที่จะทำงานได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไฟล์แบบที่แปลงแล้วนะครับ play ปึ๊ดลื่นไหล ให้เพื่อนๆดูขนาดไฟล์นิดนึงก่อนนะครับ ดูขนาดไฟล์นิดนึงก่อน ไฟล์แบบดั้งเดิมนะครับ Original เนี่ยมีขนาด สี่ร้อยสองจุดแปด เมกะไบต์นะครับ ไฟล์แบบที่แปลงเป็น ProRes RAW นะครับ มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีขนาด สามจุดศูนย์สาม กิกะไบต์ก็ประมาณสาม กิกะไบต์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีขนาดใหญ่โตมโหฬารกว่ากันมากๆเลยทีเดียวนะครับ เกือบสิบเท่าเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าแต่ว่า benefit ที่ที่เราเราแลกกันมานะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตัดต่องาน แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์หรือว่าสร้างสรรค์ create รูปแบบงานต่างๆของเราเนี่ยได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ว่าเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเสียเวลาในการแปลงไฟล์นะครับแปลงไฟล์ก่อนเพื่อที่จะนำมาตัดต่อได้อย่างลื่นไหล ตรงนี้ก็ ก็เป็นขั้นตอนที่อย่างแรกเสียเวลาอย่างที่สองนะครับ มันก็จะต้องเปลืองในเรื่องของพื้นที่ความจุมากยิ่งขึ้นคำว่ามากยิ่งขึ้นในที่นี้ก็ต้องก็ต้องคำนวณตัวเลขกลมๆไว้เลยนะครับ ว่าเกือบสิบเท่า เกือบสิบเท่าตรงนี้ก็สมมติถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายไฟล์มาตีตัวเลขกลมๆนะครับที่สิบจิก เพื่อนๆก็จะต้องเตรียมพื้นที่ในการที่จะแปลงไฟล์ออกมาเป็นเอ่อ ProRes แบบ สี่สองสอง เนี่ยอยู่อีกประมาณ หนึ่งร้อย จิก ซึ่งตรงนี้ก็ก็แลกกันนะครับกับการที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์ใหม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ๆ แรงๆนะครับ เพื่อที่จะมาประมวลผลไฟล์ของ A7s Mark สาม ที่มันมีความโหดมหาศาลแบบนี้ได้ก็สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้ในการแปลงไฟล์นะครับ ผมก็ใช้โปรแกรมที่ผมซื้อมาเป็น Bundle Pack นะครับ กับกับตัว Final Cut Pro นะครับ ซึ่งชื่อโปรแกรมของมันก็คือนี่ ซึ่งชื่อโปรแกรมมันก็คือชื่อโปรแกรม Compressor นั่นเองครับ โปรแกรม Compressor นะครับ เดี๋ยวหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดโปรแกรมให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ โปรแกรม Compressor วิธีการทำงานนะครับอ่ะอันนี้คือตัวหน้าต่างโปรแกรมนะครับ วิธีการทำงานนะครับก็ง่ายดายมากๆครับ เราแค่ลากไฟล์ที่เราต้องการที่จะแปลงไฟล์นะครับ อย่างเช่นสมมุติผมต้องการที่จะแปลงไฟล์นี้ อ่ะสมมุติผมต้องการที่จะแปลงไฟล์นี้นะครับ ผมก็ลากไฟล์ใส่ลงไปนะครับ ลากไฟล์ใส่ลงไปแล้วเราก็สามารถที่จะ add setting ได้นะครับ ว่าเราจะเลือกให้ ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยตัวไฟล์ของเราเนี่ยแปลงไฟล์มาเป็นรูปแบบไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้ ผมก็เลือกเป็น ProRes นะครับ แล้วก็เลือกเป็น format แบบ ProRes สี่สองสอง นะครับ แล้วก็กดโอเคไป ตรงด้านล่างนี้ก็จะมีเลือก destination นะครับ ว่าเราอยากจะแปลงไฟล์ไว้ที่ไหน ถ้าเกิดเลือกเป็น default เนี่ย มันก็จะแปลงไฟล์ไว้ที่เดียวกันนะครับ กับตัวไฟล์ต้นทางของเรานั่นเอง แล้วกดโอเคไป แล้วในกรณีสมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหลายๆไฟล์ เพื่อนๆก็ใส่ไฟล์ลงไปเลยครับ เพื่อนมีเพื่อนๆมีกี่ไฟล์ เพื่อนๆก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่สมมุติผมมี ไฟล์ประมาณนี้นี่ผมก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเซต ตัวไฟล์นะครับของเราให้ให้ มีการ ตั้งค่าการแปลงไฟล์ เราสามารถตั้งค่าการแปลงไฟล์ในรูปแบบต่างๆกันก็ได้นะครับ ไฟล์ใน batch เดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เป็นรูปแบบต่างๆก็ได้ แต่ว่าผมก็ใส่เป็นแบบเดียวนะครับ แปลงแบบเดียวเนี่ยก็ใส่ลงไปตึ้งเนี่ยมันก็จะแปลงลงไปทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็กด start batch ได้เลย start batch เสร็จปุ๊บมันก็จะทำการแปลงไฟล์ให้เรานะครับ เราก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งคือถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายไฟล์วิดีโอมามากๆนะครับจำนวนมากเพื่อนๆก็อาจจะต้องเสียเวลาในการที่จะต้องแปลงไฟล์มากหน่อย เพื่อที่จะนำมาทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็น trick เป็นเทคนิคเป็น วิธีการนะครับนะครับที่เราจะสามารถที่จะ ใช้งานไฟล์แบบ ProRes สี่สองสอง นะครับกับโปรแกรม Final Cut ของเราได้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความหน่วงความแหลกนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ไฟล์ต้นฉบับที่เราถ่ายมาจากกล้องก็ได้ เราก็สามารถที่จะแปลงไฟล์มาเป็น format ที่เราสามารถที่จะตัดต่อได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ Export ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมนำมาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วกันครับสำหรับใครที่กำลังสนใจกล้อง Sony A7siii อยู่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวไฟล์ของมันมีคุณภาพที่ดีมากๆ สูงมากๆ แล้วก็ กินทรัพยากรคอมพิวเตอร์ของเรามากๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวิดีโอคลิปของผม วิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดวิดีโอต่อๆไปนะครับ ผมอาจจะมีเทคนิค trick เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องของ workflow ในการทำงานของวิดีโอมาฝากกับเพื่อนๆอีก ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ